กลับเข้ามาสู่โหมดลุงพาเลาะอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เดินทางจากจังหวัดอุดรธานี มุ่งหน้าลงมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คืออำเภอภาชีพี่น้อง ไปไสวะเตี้ย มาวัดตะโกพี่น้องวัดหลวงพ่อรวย ได้ยินถึงแต่กิตติศัพท์เรื่องลือว่าสวยงาม แล้วกะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้กราบได้ไหว้โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อรวยพี่น้อง เมื่อนี้เดินทางมาถึง วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวยงามส่ำใด เป็นแบบใด ยิ่งใหญ่อลังการจังใด ขอเชิญพี่น้องติดตามไปเลาะกับลุงที่วัดตะโกของหลวงพ่อรวย นี่คือสภาพทางเข้าไป อนุสรณ์สถานของหลวงพ่อรวยพี่น้องอนุสรณ์สถาน100 ปีของหลวงพ่อรวยเด้อนี่เด้อทางเข้านี่สวยงามยิ่งใหญ่หลายพี่น้อง หัวก็เห็นนี่ล่ะไปเที่ยวไปเลาะมาหลายๆวัดก็ได้ มาเบิ่งกันพี่น้องเป็นแบบใดเนาะ อันที่จริงลุงมาฮอดถึงแต่เมื่อวานนี่แหละเด้วัดตะโกนี่แต่มาฮอดยามค่ำ5 โมงแลงบ่สามารถเบิ่งได้อย่างทั่วถึงเลยหาหม่องนอนอยู่ใกล้ๆวัดตะโกแล้วก็กลับมาใหม่พี่น้อง เพื่อท่านผู้ชมเพื่อลุงนำเพื่อครอบครัวลุงนำโดยเฉพาะเพื่อท่านผู้ชมพี่น้องมาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน หวัดดีพี่น้อง เมื่อวานนี่ลุงเดินทางมาฮอดวัดตะโกยามค่ำเนาะมาฮอด5 โมงครึ่งยามมื้อแลง ได้ เบิ่งบ่หลายพี่น้องบ่ชัดเจนลุงก็เลยหาหม่องนอนอยู่ใกล้ๆวัดตะโกนี่ล่ะ มื้อนี้เช้านี่กลับมาใหม่พี่น้องเพื่อท่านผู้ชมเพื่อลุงนำเพื่อครอบครัวลุงนำ เลยกลับมาใหม่พี่น้องเพื่อท่านผู้ชมพร้อมมาไหว้ให้ครบ ก็เลยพากันเข้ามาพี่น้องเมื่อวานนี่เข้ามาบ่เห็นหม่องนี่ นี่ หม่องนี่คือ อนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวยวัดตะโกพี่น้อง เนี่ย นี่คือรูป ปั้น ของหลวงพ่อรวย แห่งวัดตะโกได้พี่น้องเด้ออำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รูปปั้นใหญ่พี่น้องแล้วพาเขาไปกราบใกล้ๆร่มรื่นหลายพี่น้องน้ำตกใหญ่สูงพุ่นเสียงดังซ่าๆอยู่พุ่นนะ เข้าไปในอนุสรณ์สักกันเนาะพี่น้องเนาะ อนุสรณ์100 ปีของหลวงพ่อรวยนี่คือองค์หลวงพ่อรวยพี่น้อง เข้าไปกราบสักก่อนข้างในสักก่อน จังออกมาข้างนอก สำรวจบริเวณข้างนอกแล้วก็สิเข้าไปในวัดอีก อนุสรณ์100 ปีของหลวงพ่อรวยอยู่ด้านหลังวัดเด้อพี่น้องเด้อ คนโดยส่วนใหญ่นี่สิบ่ฮู้จักว่ามีอนุสรณ์อยู่ด้านหลังพี่น้อง ก็จะคิดว่าตั้งแต่มีเจดีย์อยู่ด้านทั้งด้านหน้ากับอนุสรณ์90 ปี มูลนิธิ90 ปีหลวงพ่อรวยอยู่ด้านหน้าเนาะที่สร้างเสร็จใหม่แต่นี่คืออนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวยพี่น้อง ที่มีรูปปั้นหลวงพ่อรวย น้ำตกสวยงามพี่น้องเสียงดังซ่าซ่าตั้งแต่เช้าเลย น้ำตกนี่ชื่อว่าน้ำตกเงินไหลมานี่พี่น้องชื่อน้ำตกเด้อนี่เด้อน้ำตกเงินไหลมา ร่มรื่นสวยงามหลายพี่น้อง ไปวัดต่างๆมาลุงก็เห็นวัดนี่ละ วัดหลวงพ่อรวยนี่ บรรยากาศนี่โอ้สุดยอดทั้งร่มรื่นสวยงามพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อมากราบ หลวงพ่อรวยมาขอโชคขอลาภพร้อมมาชมวัด เข้ามาถึงภายในบริเวณวัดพี่น้อง ก็สิมีแผนผังเพิ่นเขียนไว้เด้อว่าอันไหนเป็นอันไหนเป็นหมายเลขหมายเลขอยู่เนาะเพิ่นบอกแต่ว่าในที่นี้ลุงสิพาไปจุดสำคัญสำคัญที่คนไปขอโชคลาภไปไหว้สักการะ เนาะ ขอโชคขอลาภให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขก็มีอยู่หาหมองพี่น้อง หนึ่งพระอุโบสถสองวิหารสามหลวงพ่อพี่น้อง อันที่สี่ศาลากลางน้ำหลวงพ่อรวยอันที่ห้าพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์หรือวิหารหลวงพ่อรวยแหละพี่น้อง เนาะสิพาไปเท่านี้ ตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำพี่น้องหรือเขาเอิ้นว่าศาลาพญานาคก็ได้พญานาคขาว เนาะ เฝ้าอยู่หน้าประตูก็จะมีคาถาบูชาพญานาคพี่น้องผู้ใด ศรัทธาผู้ใดนับถือบูชาพญานาคกัน ว่าคาถาตามนี่แหละเนาะมีธูปให้พร้อม เข้ามาข้างในก็จะเป็นศาลาเลื่อนไทยสวยงามพี่น้อง เดินทะลุเข้ามาข้างในพี่น้อง ก็สิมี เป็นมณฑป เป็นวิหารเนาะ สำหรับประดิษฐานพระแก้วมรกตครับพระพุทธรูปซ้ายขวา นี่มากราบไหว้นี่ก็ได้พี่น้อง ก็สามารถเดินทะลุ ออกมาด้านหลังได้อีกได้พี่น้องเด้อมาหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หม่องศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งก็คือโบสถ์ นี่พี่น้อง นี่คือโบสถ์ของวัด ตะโก ที่คนมากราบมาไหว้มาขอโชคลาภบนบานศาลกล่าวอีกหม่องหนึ่งก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือหม่องนี้ นี่ก็คืออีกหม่องหนึ่งเอื้นว่า ศาลาหรือเขาเอื้นว่า วิหาร สามหลวงพ่อพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ วิหารสามหลวงพ่อว่าซั่น
อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
สาธุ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 นี่คือสามหลวงพ่อพี่น้อง เอิ้นว่าวิหารสามหลวงพ่อมีหลวงพ่อใดแหน่พี่น้องมากราบมาไหว้อยู่นี่ มีหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญญาฤทธิ์แล้วก็หลวงพ่อรวยพี่น้อง องค์ใหญ่ข้างบนบุญน่าจะเป็นหลวงพ่อทองคำองค์กลาง เป็นหลวงพ่อบุญญฤทธิ์ ส่วน องค์นั่นข้างหน้านี่คือรูปปั้นของหลวงพ่อรวยพี่น้องนี่เอิ้นว่าวิหาร สามหลวงพ่อ พี่น้องเด้อผู้ใดมากก็ต้องมากราบมาไหว้หมองนี้ละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของวัดอีกหมองหนึ่งก็ได้ เข้ามาภายในพระอุโบสถนี่มันก็จะเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาพี่น้องในการบวช ให้พระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็ใส่สถานที่หมองนี้ละเนาะพระอุโบสถ ภาพวาดฝาผนังก็สวยงามพี่น้อง ฝีมือปราณีต มีพระประธานองค์ใหญ่ เนาะถามโยมอุปถากไปแล้วว่าเพิ่นมีนามว่าพระ หลวงพ่อสมหวังว่าซั่นพระประธานองค์ใหญ่นี่ ผู้ใดมาขอโชคขอลาภมากราบมาไหว้ขอพรกันที่สมหวังกันทุกคนทุกคน
ปฐมพยาบาล
ศาลาเลื่อนไทยน่ะงามงามพี่น้องแต่ว่าเป็นศาลาปฐมพยาบาลนะพี่น้องเด้อ เป็นหม่องรักษาพยาบาลปฐมพยาบาล ของวัดตะโกเพิ่น ผู้ใดวิ่งผู้ใดเวียนผู้ใดบ่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาปฐมพยาบาลได้ในหม่องนี้ ศาลาเลื่อนไทยนี่พี่น้อง นั่งพักผ่อนก็ได้ หม่องนี้คืออีกจุดหนึ่งพี่น้อง เป็นวิหารของท้าวเวสสุวรรณเนาะ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่สององค์เฝ้าอยู่หน้าประตูนี่ องค์ด้านซ้ายมือเอิ้นว่า ท้าวรวยบันดาลโชคว่าซั่น อีกองค์หนึ่งด้านนี้เอิ้นว่าท้าวรวยบันดาลทรัพย์พี่น้องท้าวเวสสุวรรณมีอยู่สององค์ เข้ามาข้างในก็เป็นหม่องถวาย สังฆทาน มีหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่น รอรับถวายสังฆทานอยู่ไปเมื่อวานมาทำบุญรอบหนึ่งแล้วครับผมขออนุญาตถ่ายนะครับ ครับครับผม ครับ อันนี้เขามาข้างในก็จะมีหลวงปู่เพิ่นเนาะ รอรับถวายสังฆทานอยู่ นี่ข้างในกับวิหารนี่ก็เย็นเย็นพี่น้อง ครับ ครับ สวยงาม จิตรกรรมฝาผนัง จากวิหารท้าวเวสสุวรรณออกมาข้างนอกก็จะเป็น เจดีย์หลวงพ่อรวยเด้อพี่น้องเด้อ ลุงสิพาไปเบิ่งว่าข้างในสิมีหยังแหน่ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเจดีย์ ทองของหลวงพ่อรวยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สิมีประตู เหลียวเห็นประตูอยู่3บานพี่น้อง ตรงกลางๆนี่ ก็จะเป็น ห้อง สำหรับ ประดิษฐ์รูปปั้นของหลวงพ่อ รวยเนาะหุ่นขี้ผึ้ง ก็จะมีสาธุชนเพิ่นมากราบมาไหว้อยู่นี่คือห้องตรงกลางนะพี่น้องเด้อกราบไหว้แล้วเขาเข้าไปของข้างในก็ได้ปะเนี่ย นี่เข้ามาสั้นล่างของพระเจดีย์พี่น้อง นี่คือรูปหล่อของท่านองค์ท่านหลวงพ่อรวยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นโล่งแก้วสำหรับบรรจุ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวย ที่เปิดมรณภาพไปแล้วแต่ยังบ่เน่าบ่เปื่อยพี่น้อง เดี๋ยวลุงสิซูมไกลๆมาให้เบิ่ง อยู่ด้านหลังโล่งแก้ว ที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะพี่น้องเนาะฝาผนังด้านหลังก็สิมี ภาพวาดพี่น้อง สวยงามเลยล่ะเกี่ยวกับวัดว่า ต่างๆเรื่องเล่าวของเมือง อยุธยา พร้อมกับรูปปั้น ของหลวงพ่อรวยเนาะ มีปางมี ทาเพิ่นยืน สงบนิ่งพี่น้องสีขาวๆแล้วก็ปางนั่งสมาธิหรือ อยู่ในอริยบถนั่งสมาธินะทั้งสององค์ เป็นรูปปั้นหลวงพ่อรวยพี่น้อง บนชั้นสองของพระเจดีย์นี่พี่น้อง สามารถขึ้นมาได้เด้อจะขึ้นบันไดก็ได้หรือขึ้นลิฟต์มาก็ได้ นี่คือยอดพระเจดีย์เนาะลุงขึ้นมาอยู่ซึ่งบนชั้นสองแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างใน เจดีย์ชั้นสองสักวันนั่งออกไปชมวิวข้างนอก ขึ้นมาข้างบนชั้นสองพี่น้องก็สิมีเกจิอาจารย์ องค์ต่างๆตามยุคสมัยเนาะเต็มไปหมดนี่มีหลวงปู่มั่นก็มีพี่น้อง หลวงพ่อกลั่นก็มี นี่ ส่วนองค์อยู่ตรงกลางเนี่ยพี่น้องเป็น ลูกก็จะว่ามันเป็นพระยกเหรอเนี่ย เป็นพระพุทธรูปยกสีเขียวพี่น้องสวยงาม สาธุสาธุสาธุ รอบๆก็มี พระเจดีย์พี่น้องเด้อพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็มี หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พระครูสุนทรธรรม นิวิทย์ หลวงพ่อชื่นพี่น้องวัดท่าชี พระครูประภาสธรรมคุณหลวงพ่อแจ่ม วัดวังแดงเหนือ ครูบาศรีวิชัยพี่น้องถ้าเขาได้ยินนั่นล่ะอยู่เชียงใหม่เนาะภาคเหนือ สุดท้ายก็เป็นพระเทพวิทยาคมหรือหลวงปู่คุณวัดบ้านไร่ของเฮานี่ล่ะ ผู้ใดเกิดมาท่านอยู่ดอกที่เนาะหลายๆคนเนี่ยหลวงปู่คุณขอหัวป๊อกๆนั่นนะพี่น้องเนาะ ฟังตรงขามเลยเห็นอยู่พุ่นพี่น้องเห็นรถไฟอยู่พุ่นก็เป็นอีกซีกหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ ของวัด ตะโกคือกันหลวงพ่อรวยคือกันเดี๋ยวลุงสิพาลงไปเบิ่งอีกดอก ชมวิวพี่น้องอยู่ชั้นที่สองหรือชั้นบนของพระเจดีย์ ของหลวงพ่อรวยนี่แหละ เอาสิมองเห็นได้360องศาพี่น้อง นั่นก็คือองค์หลวงพ่อรวย อนุสรณ์100 ปีของหลวงพ่อรวยเลยเหลียวเห็นอยู่นั่นพี่น้องที่ ลุงไปพาไปกราบมาแล้วเนาะ ย่างข้ามถนนข้ามคลองน้ำมาอีกซีกหนึ่งพี่น้องตรงข้ามกับพระเจดีย์นั่นล่ะ ก็สิเห็น รถไฟแล้วก็สิเห็นวิหารหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งสวยงามพี่น้องสร้างแล้วใหม่ๆอยู่นี่ เป็นอย่างแล้วลุงสิพาเข้าไปเบิง วิหารต่างๆพี่น้องวัด ก็สิประดับประดาไปด้วยไก่พี่น้องสวยงามแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ เป็นอย่างก็ยังประดับประดาไปด้วยไก่ว่าซั่นลุงได้รับข้อมูลมาว่า ซึ่งเป็นตรงกับปีเกิดของหลวงพ่อรวยพี่น้องปีละกาซั่นปีไก่ ก็เลยเอาไก่มาประดับประดาเนาะ นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆถึงผิดกันในคอมเมนต์บอกกันได้พี่น้องเด้ออันนี้ลุงได้รับข้อมูลมาว่าจังซี่ล่ะ วิหารหลังนี้เนี่ยพี่น้องเป็นมูลนิธิหลวงพ่อรวย90 ปีหลวงพ่อรวยได้พี่น้องเด้อ ไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาข้างบนพี่น้องเข้ามาในประตู ก็สิเห็นเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อรวย องค์ใหญ่เลยพี่น้องสีทองเหลืองอลาม
ตั้งอยู่ใน มันมี40 บาท
หลังรูปปั้น หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่พี่น้องเขามากจะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อรวยเด้อนี่เด้อ มี ภาพถ่ายตั้งแต่เป็นขาวดำแต่อดีตพี่น้องถ้าเป็นยังหนุ่มอยู่ แล้วก็มีภาพถ่าย สมัยต่างๆ เป็นเอามาโชว์ไว้นี่พร้อมกับพัดยศเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประวัติท้องถิ่นบ้านภาชีพี่น้อง อันนี้ประวัติบ้านตะโก ก็สิมีเครื่องใช้ เนาะสมัยโบราณว่าจะเป็นครกตำเข่าครกม่อง ครกมือ นี่ครก ตำ ใส่นกกัวเฮือนนี่แหละนะครกตำแก้วตำปนเฮานี่แหละ เป็นเครื่องบด หม้อ กระบุง เครื่องใส่สมัยโบราณพี่น้องในท้องถิ่น นี่ก็คือของใส่ เครื่องปั้นดินเผาเนาะถ้วย นี่ก็เป็น คาถาพระคัมภีร์พี่น้อง แผ่นพับ คล้ายๆใบล้านแต่บ่เป็นใบล้าน รูปที่เพิ่นทำพิธี ตั้งแต่หลวงพ่อรวยยังมี ชีวิตอยู่พี่น้อง เททองหล่อยอดฉัตรพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์คือ ยอดฉัตรของเจดีย์หลวงพ่อรวยนั่นน่ะ เยอะแยะพี่น้อง เอามาเยี่ยมมาชมหน่อยได้พี่น้องเด้ออยู่หลัง รูปปั้นใหญ่ มูลนิธิหลวงพ่อรวย หลังนอกหลังนอก มีวัตถุมงคลรุ่นต่างๆเต็มอยู่โชว์อยู่ในนี่ มีให้บูชาพร้อม เหมาะสำหรับผู้ มักสะสมวัตถุมงคลพี่น้อง อันนี้เป็นปืนแก๊ป ปืนสมัยโบราณ มาด้านหลังเลยพี่น้องก็สิมีประวัติ ของหลวงพ่อรวยเนาะ ให้เบิ่งอยู่พี่น้องให้ศึกษา จนว่าเพิ่นเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์พี่น้อง มีประวัติให้เบิ่งมีใบตาตั้งมีหยังพร้อมหมดพี่น้องเด้อ อันนี้ เป็นการบำเพ็ญกุศล100 วันของ หลวงพ่อรวยพี่น้อง วันที่ 30 ตุลาคม 2560 เนาะ อันนี้คือสรีระสังขารของเพิ่น ได้เที่ยวชมวัดได้กราบได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดตะโกแล้วพี่น้อง พร้อมกับชมจิตวัด และกะปฏิปทาของท่านองค์หลวงพ่อรวย กราบไหว้ทำบุญขอโชคขอลาภขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุงก็เดินทางต่อไปอีกนะพี่น้อง EP หน้าเดินทางไปใส่ติดตามไปกับลุงนะพี่น้องเด้อ นั่นก็คือวัดสตือพระนครศรีอยุธยาพี่น้องซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อโตพรหมรังสีได้อุปสมบทอยู่หัน